กระชากหักพวงมาลัยครับ แล้วมีจิ้มด้วยเข่าครับ แต่ว่าลุกเร็วนะครับดูจังหวะนี้ครับ ปั้ง หมัดขวานะครับ ต่อยเข้า ซ้ายถักถากครับ ถามนั้น ผู้ท้าชิงนักรบเนี่ยครับสะบัดลูกนี้ครับน้ำบานเลยครับ ปั้งก้านคอครับออกอาการเล็กน้อยครับแชมเปี้ยน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ ถึงพลิกถึงขิงครับผู้นิเซครับ ไปติดเชือกตามติดเข้าไปครับนักรบ ดูนะครับ สับศอกครับ คืนครับ คุณสับมาผมสับไปครับ หรือว่าต้องชมครับลูกนี้โยนทิ้งครับเอาไปทิ้ง ดูครับ ลูกนี้ครับ ขับช้านะครับผลงานในยกที่สำคัญนะครับยก4นักรบยังคง เดินเหมือนเดิมนะครับปล่อยตัวออกมานี่เดินก่อนเลยครับ แต่จังหวะการบวกกลับของแบทแมนก็ทำได้ดีแต่ว่าบางจังหวะที่โดนหักโดนทุ่มเนี่ยครับนี่ครับ จังหวะนี้สับศอกนะครับ ก็ถือว่าถึงอาวุธนะครับสู้กันเต็มที่แล้วครับ ยก3กับยก4เป็นยกที่ติดดาวได้ปรบมือให้ครับทีมงานผู้บรรยาย เหลือยกสุดท้ายครับซึ่งเป็นยกสำคัญอีกยกหนึ่งหมายลูกนี้เข้าหูเลยครับ โอ้ป้องกันแชมป์นะครับโอ้โหลูกนี้ ถีบยอดหน้าครับ เข้าไปจึงแม่ดูง่ายๆเลยนะครับ เตะขวาเกี่ยวไม่ติดครับ นะครับโอ้โดนนะครับโดนกระจับนิดนึงครับแล้วก็ยื่นมือไปก็ในนั้นเป็นลักษณะว่าขอโทษนะครับ <laughs> ไม่ได้เจตนาอะไรประมาณนั้น แม้แต่ลูกนี้เลยครับ ยั่วให้โมโหนะครับแชมเปี้ยน วันนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อด้วยนะครับแบทแมนอ ชมผลงานยกที่แล้วยก2นะครับมีหลายช็อตที่ ดุเดือดเร้าใจจริงๆดูนะครับ เปิดนะครับเปิดแผลแตกที่น่าจะเป็นโพรงจมูกนะครับเลือดไหลออกมาหลังจากนั้นก็พยายามจะใช้ศอกนะครับเพราะว่าศอกได้ผลครับ การใช้หมัดใน2ยกก่อนหน้านี้ไม่ได้ผลนะครับหมัดขวาไม่ถึงมาศอกนี่ได้ผลนะครับเรียกเลือด จากโพรงจมูกและสุดท้าย จากบริเวณเหนือคิ้วขวาขึ้นไกลขึ้นไปนะครับบริเวณหน้าผากแตกอีกแผลหนึ่งครับ โอ้โหลูกนี้ ยกที่ผ่านมาคือยก2นะครับดูครับ เราเห็นอาวุธมากขึ้นนะครับมีหมัดมีแข้ง เห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ยครับ ศอกนะครับเป็นลักษณะจะคล้ายๆฤาษีบทยานะครับ นี่หมัดขวาต่อยเข้าขมับซ้ายครับ หมัดขวาของยอดอีที นี่ครับ สั้นนะครับจังหวะวงต่อยมันสั้นนะครับ ผลงานยกที่แล้วดูนะครับกระแทกแยบซ้ายทิ้งขวาไม่ถึงครับ ยังคงเน้นหมัดนะครับสำหรับแปดแสนเล็กแต่ว่าการจับแล้วตีของยอดอีทีนั้นมีลูกกันนะครับป้องกันตัวเองก่อนนะครับ ดูครับนี่ครับ ซ้ายอัดเข้าไปงัดศอกขึ้น แต่ว่าก็ไม่โดนไม่จังนะครับ นี่ครับปักศอกลงไป ดูจังหวะตีของยอดอีทีครับ อย่างนี้เรียกว่าตี ผลภาพช้านะครับ ยก4แลกเลือดนะครับต้องว่าอย่างนั้นครับยก4แลกเลือดกันครับ เจ้าแปดแสนเล็กเปิดนะครับเปิดแผลแตกที่น่าจะเป็นโพรงจมูกนะครับเลือดไหลออกมาหลังจากนั้นก็พยายามจะใช้ศอกนะครับเพราะว่าศอกได้ผล สู้ นักสู้จาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากรือเสาะนราธิวาส กล้ามเนื้อแข็งแรงมากครับ แล้วก็ ยังยืนอยู่ได้ชมผลงานครับยกที่แล้ว ต่อยมาสุดหมัดนะครับ จังหวะดึงหลบด้วยก็ทำให้ผ่อนหนักเป็นเบานะครับฝั่งของพรพรหม จิ้มซ้ายโดนสวนครับไม่ถึงนะครับโดนถักๆนะครับ ดูครับ super slow นะครับ สุดหมัดครับ แล้วก็ยกนวมมากันเอาไว้แต่ว่ามีอาการเซเหมือนกัน แม้ถ้าใกล้อีกนิดก็น่าคิดครับดูนะครับ อยู่นะครับดูนะครับ โดนหักศอกครับพรพรหม หักศอกซ้าย แลกแข้งกันครับอีกคนหนึ่งเตะบนอีกคนหนึ่งเตะล่างครับมีเสริมหมัดขวา ดูอาวุธมากขึ้นนะครับแต่ว่า ลูกจะแจ้งนะครับเพราะว่าอยู่กันใกล้ๆก็จะเน้นไปที่เข่า ดูนะครับ มีจังหวะอยู่นอกครับโดนซ้ายต่างคนต่างโดนนะครับคนละหมัด ครับภาพช้านะครับผลงานยก4ครับ เพชรคีรีพยายามจะเดินนะครับเดินเพื่อคว้าเพื่อเหนียวเพื่อตีครับแต่ว่าการป้องกันตัวของพรพรหมก็ทำได้ดีนะครับดักด้วยแข้งดักด้วยศอก